กินข้าวกันครับ กินเก่ง มาครับกินข้าว กินข้าวปลา ให้เจ้าที่
เรียบร้อยเลยไปกินก่อนเจ้าที่
ไม่เป็นไรชิม ให้เจ้าที่เขากินด้วย
ขาวเลย
ให้เจ้าที่กินด้วยไม่ว่า ลุกลุกลุก เดี๋ยว พ่อปู่ ตอนปวก หาอยู่หากินจะที่จะทางลูกหลานมันหมาเนอะ วางเลยลูกวาง นะครับบรรยากาศ
อุ้ย หมดคันไฟ
นะ
หมดคันไฟ โอ้ย
เดี๋ยวเรา
สองตัวเลย มีน้ำด้วย มีน้ำด้วย
อร่อย นะครับ นี่ครับ กินแล้วอย่าไปงมหอยขมต่อ ส่วนปลาตรงนี้ครับ ตกแล้วไม่ยอมกิน น้ำเยอะ ผักอ่อน
บวมแน่ๆ ตัวแดงเต็ม
หมูหยองครับ
หมดหอมเลยอะ
กินอยู่ป่าก็แบบนี้
ว่าตรงที่มันมีกลิ่นหอมอะ ไม่น่า
มีมดมีอะไร กระถินอ่อนครับ มาหาปลาจะได้เห็ด นี่ครับปลาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ หนีโควิด เข้าป่า กินข้าวป่า
โหดูดิพริกอะ
นี่ปลายังนำมาอยู่ ฝูงบินต่ำ
น้ำ
อ๋อ มันปวดเยอะกิน
ไม่ไหวแล้วก็
อิ่มแล้ววะ ฮะ
เผ็ด
เผ็ดปะ ใต้ร่มกระถินครับ กินอยู่ใต้ต้น เป็นบรรยากาศกินข้าวป่า เอาตกปลา แต่บ่ได้ปลา น้ำมันหลาย ฮะ
เออ อะไรวะ
ตอบไม่พอ นี่เขาแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปดำหอยนะครับ ครับ โอ้ย เผ็ดครับ นี่ อิ่มแล้วครับ นี่บรรยากาศ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ กินข้าวอยู่ริมบ่อ ริมสระครับ ฟังเสียงจักจั่นพี่น้อง ยินบ่ครับ แงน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 อยู่ นี่ครับ คันเบ็ดเฮา เอาตกปลาแต่บ่ได้ปลา นะครับ น้ำมันหลายครับ เพราะว่าอีกอย่างเฮา เฮาถ้าเฮาสิมา เฮาต้องออยไว้ก่อนครับ อันนี้จู่ๆ เฮาก็พอดีว่าง เฮาก็เลยออกมาครับ มาลองเบิ่ง แต่ก่อนก็หากินนำหมู่นี้แหละพี่น้อง ครับ ตอนนี้น้ำมันหลายครับ ฝนตกเนาะ จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สิมีหยังก็ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้อง ครับ ก็เป็นเพียงบรรยากาศบ้านๆ นะครับ เฮาสิออกมาจากไอ้บ้านนะครับ พอหนีโควิดในเมืองนะครับ มาหากินข้าวป่านะครับ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเอานะครับ มาอยู่ป่าคือคงสิบ่มีหยังเนาะครับ บรรยากาศเดินทางมากะสามล้อเฮานี่ครับ ครับ บรรยากาศขนเสบียงมาแต่บ้านพุ้นล่ะพี่น้องครับ อยู่บ้านก็ฮ้อนครับ ออกมาไฮ่ท่งไฮ่ท่งนาจั่งซี้ล่ะครับ มาบ่อ มาหยังอยู่หากินอยู่ข้างสระ จั่งใดจั่งติดตามกันใหม่ในคลิปหน้า จริงกันแล้วเฮาสิไปหาหอยเด้อพี่น้อง หอยขมครับ เฮาสิขนเสบียงมาบ้านเฮาคือเก่า เอาเก็บ เฮาสิเก็บเสบียงครับ ปกติเฮาสิไปดำหอยต่อเนาะพี่น้องเนาะ หัวอาหารซื้อมา ปลาดุกครับ แต่มันจังหวะน้ำมันหลาย ปลามันบ่กินให้ ส่วนนี้เฮาหมักเรียบร้อยแล้ว บ่กินบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ นะครับ เฮามาหา เฮาบ่ได้มาเอานะครับ ต่างมาเล่นน้ำพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้สบายๆ มาฟังบรรยากาศเสียงจักจั่นอยู่ในป่านี่ครับ ข้างบ่อดังบักแฮงเลย ให้อาหารปลา เพื่อมื้อหน้ามื้อรุ่นเฮามาตกนะครับ ปลามันยังบ่ทันได้เข้าครับ มันต้องอ่อยไว้เป็นมื้อสองมื้อพุ้นครับ จั่งมาตกมันจั่งสิเข้าครับ เฮามาอ่อยมื้อแรกเลย มันยังบ่ทันได้กินเหี่ยครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็เป็นเพียงบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ ครับ เฮามาหาเนาะ เฮาบ่ได้มาเอา ก็บ่ได้ซีเรียสหยังครับ สบายๆ นะครับ วันพักผ่อนนะครับ อยู่บ้านก็ฮ้อนหลายนะครับ โอ้ เสียงจักจั่นพี่น้องเอ้ย ว่าสิย่างมาเบิ่งใกล้ๆ เพิ่นเซาฮ้องแล้วพี่น้อง ครับ ฮ้องย่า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 งพุ้นครับ มันอยู่นี่แหละนะ เฮาย่างมาใกล้มันก็เลยเซาฮ้อง เอาอีกแล้วครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ พอได้เบิ่งได้ม่วนนำกันในคลิปหน้านะครับ มีหยังก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เพิ่งเปิดช่องใหม่เนาะครับ พอได้เบิ่งได้ม่วนนำกันนะครับ อันนี้ไปหาหอยเด้อพี่น้อง บัดนี้รอชมบรรยากาศไปหาหอยนำกันครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหาหอยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ฟังเสียงจักจั่นฮ้อง คิดฮอดบ้านเลย